Buckle up, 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 double, yeah, yeah, too late, my baby.
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่ผมชื่อไทยนะครับอยู่เกม Five Nights at Freddy's โฟร์ นะครับ หรือ ห้า คืนกับหมีหลอน part ที่ ห้า part สุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้ นี่คือ ห้า คืนกับหมีหลอนภาค สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็มีเสียงรบกวนยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยไม่นึกเลยว่าเราจะปิดซีรีส์เกมนี้ อยากท้อวะ แล้วผมก็จะไม่ได้ต่อแล้วด้วย ขี้คร้าน ไหนดูซิ เกมมันจะแย่ขึ้นหรือเปล่านี้หันหลังก่อนเลย หันหลังไปเช็คก่อน เกมไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงวิ่งมาฝั่งซ้ายครับ เอ๊ะ หลังเหรอ ขวา อุ้ย อะไรอะโอ้โห อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ย เฮ้ย ผมตั้งตัวไม่ทันว่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ แล้วเราจะจัดการมันยังไงอะ ฝั่งซ้าย เอ๊ะ มันวิ่งไปวิ่งมา ฝั่งขวา คืออะไร เราต้องตามหามันให้ทันเหรอ อะไรวะ คนงงเลยตอนนี้ ผมงง โอ๊ย โอ้โห อะไรอะ แล้วเราจะผ่านได้ยังไงอะ เฮ้ย ตัวนี้คือผมไม่รู้จริงๆ อันนี้คือตัวใหม่เหรอ พี่หมีเหรอ อันนี้คือพี่หมีใช่ไหม เฮ้ย ทำไมพี่หมีมันโหดจังวะ ไปไหนวะ ไม่ใช่ หลังเหรอ ไม่ใช่ เชี่ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย อะไรอะ เอ้า แล้วเราจะผ่านยังไงอะ คือผมปิดประตูแล้วนะเมื่อกี้อะ ผมเห็นตัวมันปุ๊บผมปิดประตูเลย อะไรวะ แล้วจะจัดการมันยังไงวะ มี tutorial สอนกูหน่อยเหรอ ชิบหายแล้วกู เอามึงหันหลัง auto ให้กูด้วย ขอบคุณครับ แม่งกูไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ย กลับมาฝั่งซ้าย ขวามาขวามาขวา ไปซ้าย ไม่อยู่อ่ะ ไปไหนวะด้านหลังเหรอไม่ใช่ โอ้โห คือผมไม่รู้มันมันคือมันยังไงคือเราห้ามให้มันเข้าห้องใช่ไหมโดยทุกวิถีทางคือป้องกันห้ามมันเข้าห้องใช่ไหม คือเราต้องฟังจากเสียงอย่างเดียวเลยครับคือไม่ มันสู้อย่างอื่นไม่ได้คือเราต้องฟังเสียงว่าเขามาซ้ายมาขวามาซ้ายมาขวาถ้าเสียงเท้าเงียบไปแสดงว่าเขาอาจจะอยู่ในห้องเราแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีจัดการเขาด้วยตอนอยู่ในห้อง ด้านหลังนี้ไม่จำเป็นต้องส่องมั้ง ขวา เขาขวาไม่อยู่อ่ะไปไหนวะ ซ้ายเหรอ เฮ้ย กูตกใจเลยเมื่อกี้เหี้ยมาจุ่มหน้ากูเลย ซ้าย คือต้องสู้มันให้ทันเหรอวะ เชี่ย โอ้ข้างหลังแค่ส่องใส่มันใช่ไหม โอเคไปซ้ายแล้ว ย้ายมาขวา ไม่อยู่ขวาเหรอวะ ซ้ายอยู่ซ้ายเสียงหลอกเหรอ หนูตู้แน่ๆเลย ตู้ก็ไม่ใช่ หลังเหรอ ไม่ใช่ ขวาแหละกูว่า นั่นไง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงเท้าหลอกหรือเสียงเท้าจริงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินไปฝั่งขวาแล้วแต่ผมหาตัวมันไม่เจอในฝั่งขวา ผมก็เลยคิดว่ามันอยู่ในตู้เหรอหรืออยู่ด้านหลังเราเพราะว่า ก็เสียงมันมันมันจะวิ่งไปแค่ฝั่งซ้ายขวาซ้ายขวาแค่นั้นเองเราต้องฟังให้ดีๆครับตอนนี้มันเข้ามาในตู้เดี๋ยวผมแทบไม่รู้เลยว่ามันอยู่ในตู้จริงหรือเปล่า โอ้โหมันอยู่นี่ แพ้ คือหมายถึงถ้าเราหาตัวมันช้าเกินไปนะครับเหมือนว่าเราจะแพ้เลยนะแบบ จอมันจะปึ๊บแล้วแพ้เลย ไม่อยู่ หลังเหรอวะ หลังไม่อยู่ มันไปไหนของมันวะ ตายแล้ว แม่งเอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งซ้ายนี่แหละ มันมีแอบไว้นะมันแอบหลังประตูแน่ๆเลยเราถึงไม่เห็นตัวมันนะ ต้องลองปิดประตูเช็คดู ไปแล้วย้ายฝั่งซ้ายนะครับ ที่ผมพลาดเพราะว่าผมอาจจะมันอาจจะแอบอยู่หลังประตู ยังไม่อาจจะแอบอยู่หลังประตู ไปแล้วนี่หว่า โอ้โหไม่เอ้ย มันหัวเราะกบเสียงตีนมันด้วยอ่ะคือผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามันเลยอ่ะมันกบมันหัวเราะกบแล้วผมแบบเอ๊ะ มันไปแล้วเหรอหรือมันยังอยู่วะ ยังไง คือดูซิยังไงโอ้กูรู้แล้วว่าคนภาคสี่เขาถึงบอกว่ามันยากมันยากที่คืนที่ห้าคือสุดท้าย เชี่ย มันหลอกว่ะ ตู้ ไม่ใช่ตู้แล้วมันจะหัวเราะทำไมวะ ไม่ใช่ ไม่เอ๋ยมันอยู่ด้านหลัง เห็นไหมผมว่ามันแอบเว้ยมันแอบหลังประตูจริงๆเว้ย ไอ้เชี่ยไม่เอ๋ยมันไปไหนของมันวะเมื่อกี้ผมได้ยินมาสั่งซ้ายอยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลย กูจะปิดประตูแล้วกูกด control กดปิดไฟป้าเรียบร้อยตายเฉยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เด็กโง่ขั้นกูรู้ว่ามีตุ๊กตาน่ากลัวขนาดนี้อยู่ในบ้านกูกูโดดออกจากบ้านตัวเองแล้วกูทุบหน้าต่างกูโดดออกไปแล้วกูวิ่งไปหาความช่วยเหลือแล้วไอ้สัตว์แล้วกูเจออะไรแบบนี้เนี่ย มึงจะไปอยู่กับมันทำไม มันหลอกเว้ยมันมีการหลอกด้วย การหลอกมันคือไม่การไม่ปรากฏตัวไว้แล้วให้เราปิดประตู เปิดไฟปิดประตูเปิดไฟสัก สองสามรอบอ่ะมันจะปรากฏตัวให้เราเห็นเอง เชี่ยไม่ใช่ละ ตู้เหรอวะ ซ้าย ไม่ใช่อยู่ตรงนี้เหรอไอ้เชี่ยอยู่ด้านหลังโอ้ไอ้เชี่ยนี่มันวาร์ปได้อะมันโกงไปไหมอะ น้องนี่น้องเจอกับตุ๊กตาหุ่นจริงเหรอน้องพี่นึกว่าพี่เจอผีอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหม มันวาร์ปหายไปต่อหน้าผมเลยอะ เฮ้ยแม่งวาร์ปได้อะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกอให้ดูเว้ยมันหายไปได้จริง มึงก็โกงอ่ะอย่าบอกว่ามันหลอกไอ้เหี้ยจริงด้วย โอ้ ยังอยู่โอ้โหแม่งเอ้ยมันหลอก ไอ้เชี่ยถ้ามันหัวเราะมันคือหลอกเหรอวะ หัวเราะคือหลอกใช่ไหมก็เรายังเห็นมันอยู่อะ คือเราปิดประตูแล้วแบบถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเท้าหมายความว่ามันวาร์ปไปแล้ว ใช่ไหม ไอ้เชี่ยแม่งระบบ gameplay คือ แม่งแบบไม่บอกไม่บ่งไม่ใบอะไรกันเลยอะ ให้ไปเดามาเองกับเสียงหัวเราะเนี่ยนะ หัวเราะมันน่าจะมีสองแบบนะแบบ กับกาบกับกาบกับบอมบี้บอมบี้อะไรเงี้ยมันกูจะเข้าใจเลย อันนี้ไม่มีเสียงแบบ เสียงอยู่แบบเดียวเหมือนคนขี้เกียจใส่ซาวไอ้ ขวาเมื่อกี้ได้ยินล่าสุด ไปซ้ายแล้วไปขวา ยังไงก็ต้องผ่านมารอบนี้ อันนี้หลอก หมากูรู้แล้วว่าหลอกเป็นยังไง ไปซ้าย กีล่าสุดมันไปขวาใช่ไหม ขวาไม่มีตู้ ไปซ้าย ไอเด็กนี่เป็นห่าอะไรไม่รู้นะ ซ้ายฝั่งขวา หัวเราะดังหมายความว่า มันจะมีหัวเราะเบาหัวเราะดังอะ หัวเราะเบานี่แสดงว่าหลอก แต่หัวเราะดังนี่คือมันอยู่แล้วมันอยู่ในห้องหรือในตู้แล้ว ขวาเมื่อกี้ ไปซ้าย ไปขวา ไปซ้าย ไปขวาแล้วไปซ้าย โอเค ขวาละ ขวา กลับไปซ้าย กลับไปขวา กลับไปซ้าย กลับไปขวา กลับไปซ้าย เฮ้ยมึงจะเอาอย่างนี้กับกูจริงๆด้วยเนี่ยคล้ายกับขวาเนี่ย หลอกเก่งนะไอเวน ไปขวาแล้ว เชี่ยมันจะเฝ้าฝั่งซ้ายให้ได้อย่างเดียวเลย เอ้ยมาฝั่งขวาแล้ว ซ้าย โอ้ชนะแล้ว yes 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 กูชนะแล้วไอ้เหี้ยไอ้ กูชนะแล้ว มึงเอานิ้วกลางสองอันกูไปแดกเลยไอ้ยัดแม่ Zero Day อีกศูนย์วันก็ถึงปาร์ตี้ เย่ เย่ กูผ่านสักที โอ้ my god
ว้าว
โอ้
พี่ชายของนายเด็กอยู่เลยใช่
you brother
ไหม
is kid
อ่ะ
of a baby โอ้ย เดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันนะ โอเค โอ้ย ผ่านทุกที
มันตลกดีนะ ทำไมเราไม่ช่วยเขาดูให้ละเอียดยิ่งขึ้นล่ะ เขาอาจชอบมัน
ไม่ได้โปรด
เอาล่ะ เรามาช่วยเจ้าตัวเล็กคนนี้หน่อย เขาอยากใกล้ชิดและเป็นส่วนตัว
เอาเขาจับตัวน้องไปไหนอะ
เฮ้ยน้อง
ไม่ฉันไม่อยากไป
นายได้ยินเจ้าตัวเล็กแล้ว เขาอยากเข้าใกล้มากกว่านี้อีก <laughs>
โอ้ยพวกนี้มันนี่จริงๆว่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆฉันคิดว่าเจ้าตัวเล็กบอกว่าเขาอยากจะจูบเฟตแบร์ครั้งใหญ่
ตุ๊กตาสีเหลือง ตุ๊กตาตัวนี้ดีกว่า เอาโอ้มึงเอาหัวน้องไปใส่อย่างนั้นเลยนะโอ้ อะไรของพวกมึงนี่นี่แกล้งแรงไปป่ะ โอ้ เชี่ย คือมันเอาหัวเด็กไปใส่ในตุ๊กตา ทั้งนี้นั่นมันเป็น อะไรนะถ้าจำไม่ผิด อะไรหุ่น animatronic ใช่ไหมที่มันจะมีแบบข้างในชิ้นส่วนเป็นเหล็กอะเหล็กนะเว้ย ไอ้เชี่ยน้องแม่งตายแล้วโอ้น้อง รอดมาทั้งเรื่องมาตายตอนจบ พี่อะไรเงี้ยตายไอ้เวรเอ้ยแล้วเราจะเล่นไปเพื่ออะไร ตอนนี้อะไร Nightmare Freddy เอ้ยตอนนี้ผมผมเจอแค่ครั้งเดียวนะ ตอน <laughs> ไอพี่หมีอ่ะไอพี่หมีอ่ะอันแบบมันมาตอนที่ผมจะโกงประตูเว้ยอันนี้ผมลองลองดูเฉยๆแต่ว่า สุดท้ายก็มานะ ต่อมาคืออ๋อ Nightmare Bonnie ผมขอสารภาพตรง Nightmare Bonnie แทบผมจะไม่เห็นหน้าเลยอันนี้คือคือผมเพิ่งเห็นเห็นหน้าพี่แกครั้งแรกเลยนะอันนี้ผมขอสารภาพเลยผมเพิ่งเคยเห็นหน้าพี่แกครั้งแรกเลยเพราะว่า พี่ผมคิดว่าพี่ตายอ่ะเขาน่าจะมาจากฝั่งซ้ายใช่ไหม ค่าที่ผมคิดถูกพี่ต่ายเขาน่าจะฝั่งจากฝั่งซ้ายตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนที่สี่ผมคิดงี้ส่วนคืนที่ห้าน่ะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราเลือกไปเดี๋ยวค่อยๆไปดูนะ ตัวนี้ไม่ไม่ได้แดกผมพี่ตาย สิพี่ตายนี่คือซีรีส์สุดท้ายพี่ไม่ได้กินผม Nightmare Chica Nightmare Chica เนี่ยนี่ไออีพี่เป็ดเนี่ยไม่ jump scare กูบ่อยมากอีพี่เป็ดนี่กวนตีนนี่ภาคนี้อีพี่เป็ดนี่สุดยอดไอโอ้นี่ไงอีคัพเค้กอีเค้กนี่ไม่รู้จะเอามันเอาไงอยู่วะอีคัพเค้กบางทีมันก็มามันก็ไม่มานะบางทีอ่ะ ต่อมาคือ Nightmare Foxy Oh my god นี่คือรูปร่างของพี่หมาหรือนี่กูเห็นแต่หัวไงประเด็นเห็นแต่หัวแต่ไอ้ส่วนส่วนตะขอ พี่หมา Nightmare Fredbear โอ้ Nightmare Fredbear เหรอไอตัวเนี้ยโหมึง มึงโกงมึงมันโกงขอจบไว้ที่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์สุดท้ายนะภาคภาคสี่เนี่ยคือซีรีส์สุดท้ายของผมแล้วเพราะว่าผมไปไล่ดูแล้วนะโอ้มันมีหลายภาคมากมีแต่อะไรนะ Ultimate Custom Night ภาคแรกภาคสองใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกอะ มีเอ่อมีภาคไออีกภาคหนึ่งอะ ไอภาคนั้นนะผมผมคิดว่ามันมันไม่เหมือน ร้านพิซซ่าไอภาคนี้ก็ไม่เหมือนร้านพิซซ่าไอแปลกมากที่มันไม่เหมือนนี่แหละ แล้วมีภาคไอยิบย่อยนู่นยิบย่อยนี่มีทั้งภาค อาร์ พี จี ผมไปดูไปหมดแล้วนะทุกภาคอ่ะ ผมบอกเลยว่า มันเกินตัวผมว่ะผมมันมีภาคหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับก็ผมได้ไปดูได้อะไรมาแล้วก็แบบเอ้ยมันก็น่าสนุกนะเดินได้ด้วยทำอะไรได้หลายๆอย่างด้วยแต่พอผมดูไปดูมามันก็แบบมันแค่เกมผีเดินดินเดินดินเท่านั้นเองแต่มันก็แบบเอาวะอย่างนั้นมันก็น่าจะสนุกกว่า ภาคพวกนี้หรือเปล่าที่เรานั่งอยู่เฉยๆทำได้แค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วดูไปดูมานะ ก็ผมคิดว่า Five Nights at Freddy's ผม ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่าตัวผมจะเคส cast เกม Five Nights at Freddy's Security Breach ไหม หรืออาจจะไปซื้อมาเล่นด้วยตัวเองอาจจะซื้อเล่นเล่นคนเดียวเล่นจนจบเลยโดยที่แบบ โดยที่แบบว่าไม่ได้ cast นะเออ หรืออาจจะเอามาไลฟ์อะไรเงี้ยไลฟ์สดเหรอผมไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วด้วยดิชิบหายเลย โอ้ช่างมันเถอะโอเคเอาไว้เจอกันเกมใหม่นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่เชา